สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกท่าน สวัสดี ทุกเสียงทุกสายทุกกำลังใจที่เข้ามากดไลค์กดแชร์หรือแวะเข้ามาชมนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ้หงชาแนลนะคะ อันนี้คือต้มน้ำเก๊กฮวยนะคะ มาแล้วค่ะแตนแตนแตน นี่คือน้ำเก๊กฮวยนะคะ ต้มอีกแล้ว ต้มขายอีกแล้วนะคะ ก็จะมีใบเตย แล้วก็มัด ใหญ่ๆหน่อย จะได้หอมๆนะคะ กำละสิบบาทตลาดเยอะ แล้วก็มีพุดจีนนะคะ มีพุดจีนนะคะ แล้วก็ดอกเก๊กฮวย ใครไม่เคยเห็นดอกเก๊กฮวยก็จะเป็นบานอย่างนี้นะคะ สวย ดอกเขาจะสวยมากนะคะ แต่ต้นเป็นยังไงก็ไม่รู้นะคะ เจ๊หงยังไม่เคยเห็นนะคะ ต้นดอกเก๊กฮวย ใครเคยเห็นก็คอมเมนต์มาบอกเจ๊หงด้วยนะคะ ต้มสองหม้อเลยค่ะ ต้มสองหม้อ ค่ะ ต้มขายนะคะ นะคะ นี่คือ เก๊กฮวย บำรุงร่างกายดีนะคะ น้ำเก๊กฮวย ดอกก็จะเป็นแนวนี้ แล้วก็ใส่ใบเตยนะคะ นี่ก็คือพุดจีนนะคะ จีนใบเตย ค่ะ ดอกก็จะเป็นแนวนี้ ดอกสวยมากนะคะ เดี๋ยว ค่ะดอก อุ้ยร้อน <laughs> ร้อนร้อนร้อน น้ำก็จะเริ่มเหลืองแล้วนะคะ เดือดแล้ว
ไปเอาฟูกไปถอยไปถอยฟูกมาเลย ไปถอยฟูก
นี่นะคะ
ไปถอยฟูก
นะคะ นี่คือเก๊กฮวยนะคะ สองหม้อค่ะ ไฟ ไฟแรงเลยค่ะ ไฟแรง ไฟแรงนะคะ โอ้โห ใช้ เตารังผึ้ง มีน้ำแล้วก็จะมีหมู เป็นไงเป็นไง หมูหมูหมู สเต็กเด็กแนว พามาชิมสเต็กเด็กแนวด้วยนะคะเลาะไปเลาะไป เลาะไปนะคะพี่น้อง นี่นี่สเต็กเด็กแนวนี่สันคอหมูนะคะ ต้องย่างนานๆหน่อยสันคอหมู ย่างนานหน่อยนะคะ
ไม่ละกัน
นี่ในร้านสเต็กเด็กแนว เด็กแนว มาต้มน้ำต่อ เมื่อกี้ สเต็กนะคะสเต็ก ทานสเต็กแล้วก็ต้องมี น้ำดื่มเย็นๆชุ่มคอก็คือ น้ำเก๊กฮวยนะคะ ขอบคุณนะคะที่แวะมาชมเจ๊หง บรรยาย การต้มน้ำเก๊กฮวยและก็ย่างสันคอหมูนะคะ สเต็กสเต็ก ย่างสันคอหมู ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกท่านที่แวะมาชมนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย ด้วยรักและผูกพันขอบคุณนะคะ อย่าเจ็บอย่าจน เฮงๆรวยๆทุกคนนะคะมีสุขภาพแข็งแรงบุญรักษาพระคุ้มครองทุกๆท่านบ๊ายบาย